เรียบร้อยใช่ไหมนี่นิว ลูกค้าเยอะเลยวันนี้
พี่ครับ
ครับ
FC ที่ร้านเขาขอน้ำมันหน่อยพี่
ต้องจัดสิน้องนิว นะครับไม่จัดได้ยังไงล่ะฮะ เห็นบอกว่าขอน้ำมันเต็มถังด้วย ไม่ต้องขอ ให้ไปเลยคุณพี่โอ้โหอยู่แถวนี้แหมพวกไม่มีปัญหาดูแลอย่างนี้นิวแอบมากระซิบพี่ครับพี่ก็จะขอแกเกรงใจไม่ต้องเกรงใจคุณพี่อ่ะเดี๋ยวจะว่าอะไรกันไหมตามสบายตามสบาย น้ำมันเต็มถังครับเพื่อนๆแอร์เย็นเฉียบ อ้าวสวัสดีมอมซูไปไหนมาครับเนี่ย
ไปรีวิวรถมาพี่
HRV
ใช่ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ CHR
HRV สวยพี่
ถูกต้องทำไมต้องดึงหน้าใส่พี่ด้วยอ่ะเย็นๆแล้วด้วยอากาศร้อนหรือไงฮะ นี่ฮะโอ้โหคุณพี่เขาก็ ทำพิธีกรรมนะฮะเราไทยพุทธอยู่แล้วนะครับไหว้แม่ย่านางหน่อยเอาฤกษ์เอาชัยนะครับออกไปก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเฮงรวยๆนะครับร่ำรวยเงินทองนะฮะ น้องเอกตามไปด้วยน้ำมันเต็มถังจัดให้พี่เขาหน่อย นี่กลับด้วยกันเลยป่ะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วคุณพี่นะเดี๋ยวพี่ไหนแวะมาขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับ
นี่บริการดีไหมสัมภาษณ์สักนิดนึง
ครับดีมากเลยครับ
ได้อยู่นะ
เยี่ยมดีมากเลยครับเพิ่งเคยเจอ
ถูกใจนะ
ครับถูกใจมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ ขอบคุณมากๆไปตามคุณพี่เข้าไปน้ำมันเต็มถังนะครับโอเคเรียบร้อย ชื่นมื่นนะเพื่อนๆนะครับ อีซูนะครับ TFR อีซู Dragon Eye รถสวยนะ เพื่อนๆนะครับปี 2000 ด้วย power ไฟฟ้าด้วยนะ2.8 เทอร์โบ แรมสุดๆนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วจบเงินสด คันนี้บอกเลยว่าราคาไม่แพงอย่างมากๆเลยนะครับ อ้าวไม่ไปเขาเหรอ
ไปไม่ได้พี่
ทำไมฮะ
น้ำหนักขึ้นยางจะแตก
<laughs> ไม่เป็นไรฮะส่งหม่อมไปคนนี้ก็พอแล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยนะฮะนี่ครับ สดๆไปเรียบร้อยนะครับมา PP Auto Car ครับผมต้องได้รถสวย ถูกใจนะนี่นิว โอ้โหนี่งานเยอะตลอดเวลาเลยนะเนี่ยยังไงครับเนี่ย มีเลยฝ่าย FC ไหมน้องนิว
ก็ฝากครับพี่ สำหรับ FC ท่านไหนนะพี่ที่กำลังหารถใช้รถบ้านกับสงกรานต์นะครับพี่มาแวะมาที่เต็นท์
นี่เพิ่งผ่านปีใหม่นี่ยังไม่วาเลนไทน์เลยนี่เราไปสงกรานต์แล้วฮะ
ไปสงกรานต์ต่อเลยพี่
ไม่มีปัญหาครับก็แวะมาชมได้เรามีรถสวยๆให้เยอะนะครับขอบคุณน้องนิวมากๆเลยนะครับก็สถานที่ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะ ขอบคุณครับผมเจอต่อพี่นะสวัสดีครับ